YouTube ช่อง มัชฌิมาแชนแนล ภูมิใจเสนอ มนุษย์ ตอน เหตุให้สุคติปรากฏ อิงจากพุทธวจนะ ฉบับที่ 11 ภพภูมิ หน้าที่ 160 ถึง 164 เสียงอ่านโดย วิสเดิม สตูดิโอ ทุกข์หรือสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ แล้วเรานั้นอยากจะได้สิ่งใดนา อันรักโลภโกรธและหลงปลงเสียเถิด จะก่อเกิดความสุขทุกข์ก็หาย ไม่ผูกมูลพยาบาทอาฆาตใคร สุขสบายแค่ปล่อยวางเท่านั้นเอง ขอกราบสวัสดี มิตรรักนักชม นักฟังทุกท่าน ที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง มัชฌิมาแชนแนล ครับ มนุษย์ เหตุให้เกิดสุคติปรากฏ พระศาสดากล่าวกับจุนทะ ว่า ความสะอาดทางกายมี3อย่าง ความสะอาดทางวาจามี4อย่าง ความสะอาดทางใจมี3อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางกายมี3อย่าง เป็นอย่างไรเล่า จุนทะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ 1. ละการทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางสัตรา มีความสะอาด ถึงความเอ็นดู กรุณาเกื้อกูล แก่สัตว์ทั้งหลาย อยู่ 2. ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ ไม่ถือเอาทรัพย์อันเจ้าของมิได้ให้ ในบ้านก็ดี ในป่าก็ดี ด้วยอาการแห่งขโมย 3. ละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นจากการประพฤติผิดในหญิง ซึ่งมารดารักษา บิดารักษา น้องชาย พี่น้องหญิง หรือญาติรักษา อันทำรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุด แม้หญิง อันเขามั่นไว้ ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางกายสามอย่าง จุนทะ ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่าง นั้นเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท ไปสู่สภาก็ดี ไปสู่บริษัทก็ดี ไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยาน ถามว่าบุรุษผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไร ท่านจะกล่าวไปอย่างนั้น ดังนี้ บุรุษนั้น เมื่อไม่รู้ ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อรู้ ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็น ก็กล่าวว่าไม่เห็น เมื่อเห็น ก็กล่าวว่าเห็น เพราะเหตุตนเอง เพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรไรๆ ก็เป็นผู้ไม่กล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ 2. ละคำส่อเสียด เว้นขาดจากคำส่อเสียด ได้ฟังจากฝ่ายนี้ แล้วไม่กลับไปบอกฝ่ายโน้น เพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้น แล้วไม่เก็บมาบอกกับฝ่ายนี้ เพื่อแตกจาก ฝ่ายโน้น แล้วเก็บมาบอกฝ่ายนี้ เพื่อแตกจากฝ่ายโน้น แต่จะสมานคนที่แตกกัน แล้วให้กลับพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนคนที่ พร้อมเพรียงกัน อยู่ให้พร้อม เพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบ ในการพร้อมเพรียง เป็นคนยินดีในการพร้อมเพรียง กล่าวแต่วาจา ที่ทำให้พร้อมเพรียงกัน 3. ละการกล่าวคำหยาบเสีย เว้นขาดจาก การกล่าวคำหยาบ กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เสนาะโสต ให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจ เป็นคำสุภาพ ที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ ที่พอใจ ของมหาชน กล่าวแต่วาจา เช่นนั้นอยู่ 4. ละคำพูด เพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลา อันสมควร กล่าวแต่คำจริง เป็นประโยชน์ เป็นธรรม เป็นวินัย กล่าวแต่วาจา มีที่ตั้ง มีหลักฐาน ที่อ้างอิง มีเวลาจบ ประกอบด้วยประโยชน์ สมควรแก่เวลา จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาด ทางวาจา สี่อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางใจ มีสามอย่างนั้น เป็นอย่างไรเล่า จุนทะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ 1. เป็นผู้ไม่มากด้วย อภิชฌา คือเป็นผู้ไม่โลภ เพ่งเล็งวัตถุ อุปกรณ์ แห่งทรัพย์ของผู้อื่นว่า สิ่งใดเป็นของผู้อื่น สิ่งนั้นจงเป็นของเรา 2. เป็นผู้ไม่มีจิต พยาบาท มีความดำริ แห่งใจ อันไม่ประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความทุกข์ มีสุข บริหารตน อยู่เถิด ดังนี้เป็นต้น 3. เป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีทัศนะไม่วิปริต ว่า ทานที่ให้แล้ว มีผล ยัญที่บูชาแล้ว มีผล การบูชา ที่บูชาแล้ว มีผล ผลวิบากแห่งกรรม ที่สัตว์ทำดี ทำชั่ว มีโลกนี้ มีโลกอื่น มีมารดา มีบิดา มีโอปปาติกะสัตว์ มีสมณพราหมณ์ ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ถึงกับ กระทำให้แจ้ง โลกนี้ และโลกอื่น ด้วยปัญญา โดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ ก็มี ดังนี้ จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางใจ สามอย่าง จุนทะ เหล่านี้แล กุศลกรรมบท ทั้ง10ประการ เหล่านี้เป็นเหตุ พวกเทพจึงปรากฏ พวกมนุษย์จึงปรากฏ หรือว่าสุคติใดๆ แม้อื่นอีก ย่อมมี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม10ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นเหมือนบุคคล ผู้ถูกนำตัว ไปเก็บไว้ในสวรรค์ สูตรอื่นๆ แทนที่จะนับ จำนวนกรรมบท10ได้ทรงขยาย ออกไปเป็น20คือ ทำเอง10ชักชวนผู้อื่นให้ทำอีก10และทรงขยาย ออกไปเป็น30คือ ทำเอง10ชักชวนผู้อื่นให้ทำ10ยินดีเมื่อเขาทำ10และทรงขยายออกไปเป็น40ทำเอง10ชักชวนผู้อื่นให้ทำ10ยินดีเมื่อเขาทำ10สรรเสริญผู้กระทำ10มีกรรมบท10 20 30 40ในสูตรอื่น แสดงผลแห่งการกระทำ แปลกออกไป จากคำว่า เหมือนถูกนำไป เก็บไว้ในสวรรค์ นั้น ทรงแสดงด้วยคำว่า ผู้ไม่ขุดรากตนเองก็มี ตายแล้วไปสู่สุคติก็มี เป็นบัณฑิตก็มี ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามคลิปตอนต่อไปในเรื่อง มนุษย์ ตอน อานิสงส์แห่งศีลสมบัติของคนมีศีล โปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้รับชมก่อนใครๆ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟัง ผู้ชม ทุกท่าน มีความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ถ้าเป็นไปในทางที่ถูกที่ควร ขอสิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จในทุกๆประการเทอญ ขอกราบสวัสดี